นี่คือสภาพรถนะคะในข้างในนะคะ ทุกคนกระจกก็จะกระจายตรงพื้นเต็มไปหมดนะคะ ทั้งในพื้นและในเบาะรถนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่เก็บของนะคะ ทุกคนจ๋าในรถก็เปิดออกผ้าคลุมของกบนะคะ กบจะมีผ้าคลุมนะคะ ออกเขาดึงออกมาวางไว้ตรงเบาะเห็นไหมคะ ทุกคน คิดว่ากำลังหาของนะคะ ทุกคนกระจกก็แตกละเอียดลงมาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจ๋า น่ากลัวมาก กบจะให้ทุกคนดูนะคะรั้วนะคะ มันมีอยู่2ชั้น ชั้นบนก็คือที่มันสูงๆก็คือ เป็นของฝั่งโน้น แล้วก็ชั้นล่างก็คือเป็นของเรานะคะ ที่มันไม่เสมอกันน่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นญาติของกบที่เช่าอยู่นะ ก็คือกำแพงน่ะ ก็คือ ฝั่งของเราเนี่ยสามารถข้ามไปข้ามมาได้เลย แล้วก็มีช่องเล็กๆแบบนี้ทุกคน สามารถเดินทะลุนะคะ ไปข้างขวาเนี่ยที่หันอยู่นะคะ ก็คือทางในอพาร์ตเมนต์ของเราเลยทุกคน เห็นไหมมีช่อง แล้วก็หันไปอีกซ้ายมือเนี่ยก็เป็นถนนนะคะ ทุกคนสามารถเดินเข้ามาได้ ถึงแม้ว่าจะมีต้นพาล์มเนี่ย มันก็สามารถข้ามมาได้ทุกคน ตอนนี้คุณอำนาจก็หากระดาษมาปิดช่องหน้าต่างเอาไว้ก่อนค่ะ ทุกคนจ๋า จริงๆมันต้องเป็นรั้วแบบนี้เห็นไหม แต่ฝั่งเราไม่มี เห็นไหม มันต้องเป็นรั้วแบบนี้เห็นไหมทุกคน เห็นไหมยาวไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้มันเป็นโรงเรียน แต่ของเราไม่มี คือวันนี้ก็คือวุ่นทั้งวันเลย คุณอำนาจจะต้องไปแจ้งความที่โรงพักนะคะ แล้วก็ไป ที่ insurance หรือว่าประกันรถนะคะ ทุกคน ก็อาจวันนี้วุ่นวายมากแบบเครียดด้วยกังวลมีหลายอย่างที่แบบที่เข้ามาในหัวสมองของเราสองคนค่ะ ทุกคนมันมีความกลัวความตกใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเหมือนกับถาโถมเข้ามามันทำให้เราแบบ ทำอะไรไม่ถูกอ่ะทุกคน ก็คือตอนนี้ก็คือเห็นตำรวจมานะคะ ทุกคน แต่เป็นตำรวจผู้หญิงค่ะ ก็มีหลายคันทุกคน15คัน รถตำรวจเท่เนาะ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะคะ ทุกคนเพื่อนร่วมชะตากรรมกับเรานะคะ ที่โดนทุบกระจกอะค่ะ นางจะลงไปบอกตำรวจนะทุกคนว่าที่จอดรถของเราอยู่ตรงไหน
Hope one got a camera. And this one on the bottom, he got a camera too. But this is car. I don't think he realized that yet. I try not to. You did? Okay. I talked not to him this morning. Hopefully somebody pick up something. Yes.
ตำรวจเดินดูเหรอที่เรา
ฮะ
เขาเดินดูเหรอ
เออถามว่าไหนมีกล้องเนี่ยกล้องนี่มีกล้อง
ไหนกล้องฉันไม่เห็นกล้อง
ข้างบนเคยทำไม
อ๋อแค่นั้น
แล้วนี่ก็มีกล้องรถเขาอยู่นี่
รถเราก็มีกล้องแต่ว่ารถเรามันได้แค่หน้ากับหลัง
แต่ไม่ได้เปิดทั้งวันตอนคืนไง
อ๋อใช่ พอดีเพื่อนบ้านนะคะที่โดน ทุบกระจกด้วยกันนะคะทุกคนเขามีร้าน รู้จักร้านที่เปลี่ยนกระจกนะคะทุกคนแล้วก็ราคาดีกว่าที่พวกเราโทรไปถามแต่ละร้านนะคะแล้วก็ใช้เวลาเปลี่ยนก็ไม่นานนะคะก็เลยคุยกันว่าโอเคเราจะไปด้วยกันนะคะเราก็จะขับรถตามเขาไปนะทุกคน ก็จะไปเปลี่ยนร้านเดียวกันนะคะก็โอ้ย กบก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะทุกคนมันเป็นอะไรที่ ประสบการณ์ครั้งแรกของเราแล้วก็น่ากลัวมากๆนะทุกคน คิดว่าไปหลายคนอยู่ทุกคน คิดว่าไปหลายคันน่าจะตามกันไปหลายคันเพราะว่าราคามันโอเคไงทุกคนมันไม่แพง เราจะตามผู้หญิงคนนี้ไปแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งที่จะตามเราไปด้วยทุกคน เราต้องรีบทำเพราะว่าบางครั้ง อันนี้มันถูกด้วยถูกกว่าแล้วก็พรุ่งนี้มันเป็นวันอาทิตย์กลัวแบบว่าร้านปิด ตามเขาไป
อันนี้โนลอสเวกัสแถว
24นาที
แถววัด
แถววัดพม่าเหรอ
พม่าวัดอันนั้นไม่เคยไปมั้ง รถผีกันสีแดงที่จอดตรงนี้
เออเห็นแล้วเมื่อกี้ ผู้หญิงข้างหน้าก็โดนข้างขวาของเราก็โดนข้างขวาใช่ไหม
เขา
คันแดงนี่บ่
สีขาวก็แดง
อ๋อโอเค ที่รับไปหาตำรวจตำรวจว่าไง
เขียนอะไรแจ้งความอีกแล้ว
แค่นั้น
แค่นั้นแหละเขาบอกมีคนก่อเธอมาเหมือนกัน
อ๋อ แค่นั้นตำรวจถามแค่นั้นตอบไม่ถ่ายรูปไม่อะไรเหมือนบ้านเราเลย ไม่ถ่ายรูปรถเราเลย
ไม่แต่กลับมา
เออ
คือกับออฟฟิศแล้วถามว่า เห็นรูป รถอยู่รถใครไม่รู้สองสามสีมั้ง
เออ
พอไอ้ตรงโต๊ะนี่แหละ
เออ
ถามเธอมีรูปอะไรไหม
เออ
แล้วก็มีรูปมีที่ไอ้ขายใกล้ๆใกล้ๆนี่แหละ
อ่ะฮะอ่ะฮะ อพาร์ตเมนต์ถาม
อือฮึแต่แค่แถวกระจกแต่เขามีข้างหลังมีอะไรทะเบียนบ้านมีข้างหลังเขาจ่ายข้างหลังแข็งนั่งไงจ่ายแค่แถวจ่าย
โอเค เออ
ถ่ายไม่ถ่ายแถวนี้แหละ
ถ่าย
แล้วถ่าย
ไม่ใช่จ่าย ไม่เป็นไรพวกเราก็มีรูปพวกเราอยู่วิดีโอก็มี
แล้วก็เขา บอกก็ โอเคส่งไปให้เขา ส่งไปให้เขาแล้วเขาจะไป แต่ไม่มีทะเบียนข้างหลังรถอะไรเขาว่าเป็นอะไรฉันจะไปถ่ายเขา ไปถ่ายทะเบียนข้างหลังรถกับหน้าเธออะไรนี่แหละ
โอเค
โทรศัพท์เขานั่นแหละ
อ่ะฮะ นี่มีกระจก
อันนี้เปิดใหม่คาสิโน
คนแถวเนี่ยตำรวจ2 คันเลย police ทั้งหมดที่กบผ่านมาเนี่ยนับมาเนี่ย5 คัน6 คันแล้วเนี่ย เมื่อกี้2 คัน ทำไมอ่ะโซนนี้ไม่ดีสามีบอก นี่ก็ตำรวจเห็นไหมตำรวจอีกแล้วนี่ อะไรอ่ะ
เขากำลังจะมา
ใครมา
ที่น้อยโอเคคนชื่อดังมา ไม่หลับไม่ฝั่งนี้หลับก็มาก็ปิดนี่คำฝั่งขวามันก็มี
ทางขวานี่ก็ตำรวจเห็นไหม
อันนี้เขียนว่า North Las ตอนนี้อยู่ North Las Vegas ฝั่งเราอยู่ South นี่ฝั่งภาคเหนือ
ที่รักประมาณ10 คันได้ละ
ถ้าใครมาแน่นอน
ที่รัก10 คันได้แล้วที่รักตำรวจ
ไม่น่า ฝั่งนั้นสนามใหญ่เครื่องบินฝั่งนั้นถ้าเขามาสนามใหญ่เพื่อ president อะไร
อ๋อไอคิดว่าพวก president จะมาบ่คิดว่าเฉยๆใช่ไหม
ฝั่งโน้นฝั่งภาคใต้ airport ใหญ่ไงไม่ใช่ว่าแต่นี่
เออฮะ
ไม่ใช่
แต่หนูไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ ที่รักแต่หนูไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะ
Straight east on East Cheyenne Avenue.
อันนี้ก็ตำรวจอีก2 คันเป็นมอเตอร์ไซค์เห็นไหม
เออคิดว่าถ้าไทยต้องเดินทางมาที่นี่แหละมั้งไม่รู้หรอก
สามีบอกว่าต้องมีใครมาไม่งั้นตำรวจไม่เยอะขนาดนี้มีทั้งมอเตอร์ไซค์ไหมนั่นก็ตำรวจ ซ้ายมือ
ใช่ค่ะซอยอะไรนี่แหละนี่ก็มีขวามือด้วย
ไหนขวามืออยู่ไหนนี่ก็ตำรวจ <laughs> นับกี่คันแล้วเนี่ย
อ๋อก็เลือกคน
In a quarter mile, turn right onto North Pecos Road.
ก็มีพอก็ ภาคเหนือนอร์ท
นี่ก็ตำรวจเห็นไหม
ตำรวจ สีขาวๆแบบนี้สีขาวๆฝั่งภาคเราสีดำๆ
นู่นก็ตำรวจทุกคนซ้ายมือกบสายกล้องไปมาเร็วก็ขอโทษ
Left onto Las Vegas Boulevard North.
ทุกคนนี่ก็ตำรวจ1 คัน2 คัน แล้วก็ข้างหน้าอีก3 คัน4 คัน10 กว่าคันแล้วทุกคนที่มีตำรวจคนเห็นไหมกบซูมให้เพียบ ตำรวจเพียบทำอะไรกัน นี่ก็ตำรวจ
เขาจะมาแล้วมั้ง
800 feet.
เราถึงร้านแล้วนะคะทุกคนอีก1 นาที
Your destination is on the right.
ซีแค่อ๋อซีมาข้อแคลิฟอร์เนีย
นี่ไงข้างนี้ทุกคน
ซียาวะแคลิฟอร์เนียไงซี
มันไม่ใช่เป็นร้านใหญ่ไงก็เลยถูกใช่ปะ
อ๋อก่อนก็ได้นะรถมาแล้ว
รถเราเหรอ เออ กบว่าก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนไม่นาน